อ้าวไปตามหามาให้แล้วนะครับ กับเจ้าสุดยอดรอกเบสสายหน้าดินนะครับ เจ้า TAMAYA MUGENZ นะครับ เบอร์ 6,500 นะครับ ก็ใครที่พลาดรอบที่แล้วไปนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ รอบนี้ผมขอให้เซลล์เขาไปตามหามาให้นะครับ ก็ได้เข้ามาอีกสีละประมาณ 7-8 ตัวนะครับ สีหนึ่งประมาณ 7-8 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสร้างชื่อให้กับ Tamiya เลยนะครับ เพราะว่าเป็นรอกทรงกลมนะครับ รอกเบสทรงกลมนะครับ แนววินเทจนะครับ มาพร้อมกับโลโก้เท่ๆ นึกว่าถือจุดๆๆมาเลยนะครับ นึกว่าถือตัวละ 7,000 กว่ามานะครับ แต่ข้อสำคัญครับตัวนี้อัปเกรดนะครับ ใส่เฟืองสแตนเลสให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดเฟืองจะเป็นชุดสแตนเลสนะครับ แข็งแรงทนทาน พร้อมลุยเกมใหญ่แน่นอนนะครับให้ดูสเปคกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนสแตนเลส7ตลับนะครับ gear ratio อยู่ที่ 5.3 นะครับ ใส่แขนสปอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ มีการใส่ เบเกอร์ ก็จะเรียกว่าหน่วงคู่แล้วกันนะครับ เรียกมันภาษาบ้านๆเนี่ยแหละหน่วงคู่นะครับ เพื่อเวลาเราตีเนี่ยมันจะได้ไม่ฟู่นะครับ ตีง่ายมาก ตีง่ายมากนะครับ น้ำหนักแค่ 310 กรัมนะครับ จุสาย 0.35 ได้ 260 เมตรนะครับ ฉะนั้นใครที่เป็นสายเขื่อน นะครับ สายเขื่อน สายสวายบ่อนะครับ สายตีเหยื่อสด สายแม่น้ำก็คือมันเป็นรอกอเนกประสงค์นะครับ เน้นใช้งานครอบคลุมนะครับนะก็ได้เข้ามา 2 สีครับ มีแต่หมุนขวานะครับ อัปเดตนะครับ อัปเดตไวๆนะครับ เพราะว่าหมดรอบเนี้ย ผมจำเป็นต้องขายราคา 1,890 แล้วนะ แต่อันเนี้ยผมยังได้ราคาเดิมอยู่นะครับ ก็จะจัดให้กับลูกค้า ร้านหทัยนะครับ เป็นพิเศษไปเลยนะครับ ให้แบบพิเศษไปเลยนะครับ ราคาเดิมนะครับอ่ะเรามาเริ่มกับสีเขียวก่อนเลยครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวหัวเป็ดนะครับ อารมณ์เหมือนถือรอกจุดๆๆนะครับ สี limited นะครับ เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะครับ ตัดสีเงินก็ให้ความรู้สึกแบบ วินเทจนะครับ เรียบหรูแต่ว่าดูแพงนะครับ เรียบหรูแต่ว่าดูแพงนะครับ สีเขียวตัวนี้ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยเก็บเงินซื้อ ABU นะครับ สีเขียวหัวเป็ดอย่างเงี้ย 7,000 กว่านะครับ แต่ตอนเนี้ย เฟืองสแตนเลสลูกปืน7ลูกนะครับ ให้ราคาโปรนะครับ เดี๋ยวราคาท้ายคลิป ราคาท้ายคลิปนะครับหน่วงคู่นะครับ มีกิ๊กเสียงมาพร้อมกับโลโก้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เซาะล่องด้วยก็คือว่า สวยสวยเลยพูดได้คำเดียวนะครับ ใครที่ชอบสไตล์วินเทจนะครับ หรือว่าใครที่แบบชอบให้มันดูแบบสุขุมนุ่มลึกนะครับ จัดสีเขียวเลยรับรองไม่ผิดหวังครับ สวยมากสีเขียวจะเป็นสีเขียวหัวเป็ดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนสีดำแดงครับเอาใจวัยรุ่นหน่อยเอาใจวัยรุ่นหน่อยนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับชอบซิ่งซิ่งนะครับจัดสีดำแดงได้เลยครับสวยมากสวยมากข้อสำคัญเฟืองสแตนเลสครับลูกปืน7ลูกระบบหน่วงคู่ก็คือตีไม่ต้องกลัวฟู่เลยนะครับและตัวนี้นะครับก็มีประกันจากบริษัท Eastern ให้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ ราคาไปเลยครับ ความจริงเนี่ยรอบหน้าเนี่ยผมต้องขาย 1,890 แต่ว่ารอบนี้ผมยังได้ราคาเดิมอยู่ผมก็เลยจะจัดให้ลูกค้าเนี่ยในราคาเดิมความจริงผมจะขึ้นราคาก็ได้นะครับแต่ก็อยากจะให้ลูกค้าในราคาเดิมนะครับจัดไปเลยครับ 1,690 บาทเท่านั้นครับ 1,690 บาทครับซื้อตัวนี้10ตัวเพิ่งจะ 16,900 นะครับซื้อจุดๆได้แค่2ตัวนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ใครที่เป็นสายเขื่อนนะครับสายแม่น้ำนะครับที่ซื้อทีนึงแบบเปลี่ยนทียกแผงเลยแผงหนึ่ง10ตัวอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เลยครับคุ้มมากคุ้มมากนะครับ ส่วนใครที่ จะเล่นโมโม่นะครับก็ลองเพิ่มตังค์อีกนิดนึงตัวนี้ได้ชุดเฟืองสแตนเลสนะครับก็จะได้อัปเกรดเป็นเฟืองสแตนเลสนะครับแล้วก็ลูกปืนเยอะกว่านะครับก็คุ้มดีนะครับก็คุ้มดีนะครับมันเพิ่มอีกแค่200เองมันไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบมีประกันจากบริษัท Eastern ให้นะครับนะสีแดงเป็นไงครับสีแดงก็วัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะฟังเสียงหน่อยโอ้โห เด็ดเลยครับเด็ดเลยครับนี่เสียงลั่นๆเสียงลั่นๆนะใครสนใจนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับทัก inbox ข้อความด่วนๆนะครับเพราะว่าสีหนึ่งเนี่ย ผมหามาได้แค่7ตัวถึง8ตัวเท่านั้นนะครับก็รีบๆจัดเลยนะครับผม